สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่เกม FIFA Online สาม นะครับ ก็วันนี้มีโปรมาใหม่แล้วครับ ก็ฉลอง นะครับ ปี Loyal Player นะครับ นะครับ เข้าไทยโคตรไวเลยนะครับ โอ้ไวจริงๆนะครับ แล้วก็อัปเดตพร้อมมาเลย ค่าพลัง World Best กับ World Legend ด้วยใช่ไหม โอเคครับนะมานะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดนะครับ คือโปรเเลกเชลแม่งมาแบบถี่มาก ถี่จนแบบ ไม่อยากจะแลกครับ เพราะว่าบางทีขั้นต่ำมันก็เยอะไปไงร้อยห้าสิบบ้างสามร้อยบ้างอะไรอย่างนี้มาสามใบครับ นะคือแต่ละตัวรู้สึกจะเป็นล็อบเบนโรนัลโดตูเล่จะ สี่ร้อยเอ็ม นะแล้วก็อิเนต้าไม่ใช่ดิเมสซี่สามร้อยรู้ว่าเท่านี้นะครับ โอเคก็เป็นการเล็กเชลที่โหดอยู่นะได้ของดีคือแบบ เหมือนมึงซื้อแพ็คเงินเลยอะ โอเคมาใบแรกนะครับ ใบแรกอืมแบทมาตุยดี้นะครับ มาต่อไป โอ้โห อันนี้ไม่รู้จักว่ะไม่อยากจะชื่อ ชื่อเอ่อพูดชื่อมั่วด้วยโอเคครับตัวสุดท้ายนะ ป้าบ บานิสลาฟอิวานโนวิชนะครับอดเลย <laughs> อยากได้ตัวข้างบนมากเลยโอเคเจอกันใหม่แล้วคราวหน้าครับแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะเพราะว่าโปรโปรมันแลกแลกเชลมันมาถี่เหลือเกินนะครับเจอกันใหม่ครับไปแล้วนะครับ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.